หอบเอาหัวใจ ที่มันเหนื่อยมันล้า หอบเอาชีวิตที่โชคชะตาไม่เคยเห็นใจมาพึ่งใบบุญ ด้วยศรัทธาที่เต็มหัวใจ
ชัดเจนเลยนะครับ
ใช่ครับ
ให้หลวงพ่อช่วย
มัน
ไม่ต้องถึงสิบห้านาทีเลย
คลายความทุ
แค่วิเดียว
กข์ที่ม
แค่วิเดียวก็ขึ้นเลยแสดงว่าเชื้อน่าจะ
ขึ้นแล้ว
ี
หลายวัน
อันนี้อาจารย์เตรียมไว้แล้วเหรอ
ด้วยเนื้อนา
ใช่ครับ ก็เอามาเผื่อ
ผมจะเอาอันนี้ให้เขาแล้วกัน
บุญ
ได้ครับ
หลวงพ่อคูณช่วยดล
มันขาด <laughs> มันเปื่อยเปื่อย
คงเป็นเหตุผลที่พาหัวใจมาถึงที่นี่
ดึงแรงไม่ได้
มาขอเมตตา อำนาจบุญญาบารมี ว่าหลวงพ่อช่วยที ตัดเวรตัดกรรม
ก่อนจะเป็นลม มันจะร้อน
มันติดจะร้อนเลย
นี่ต้มยำ
ขอตั้งจิต อธิษฐาน
เพื่อที่ว่าจะ
กราบสถานหลวงพ่อ
ถ้าเราไอเราก็กินด้วย
ลูกมาขอพร
ด้วยกัน
ขอให้โชคดีมีชัย
หมดเลยนะ กินรักษา
เรื่องเลวร้ายอย่าได้แผ่วพา
ข้าวสาร แล้วก็มาม่า
นมันผจญให้มันแพ้พ่ายหาก
คนละห้าร้อย
นะครับ
ใครคิดร้าย
ขอถ่ายรูปนิดนึง
ก็ให้แพ้ภัยตัวเอ
ก็ดูแลรักษาตัวเอง ไป รักษาตัวครับครับผม
ง ให้มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์ให้ผู้หลักผู้ใหญ่รักใครเมตตา ให้หน้าที่การงานไม่มี
ไม่ได้ทำงานกับข้าวก็มีจะกินอะไรก็ไม่มี
อ๋อ
จะไปซื้อสบู่เงินก็ไม่มี
เดี๋ยว อยู่กันสี่คนไม่รู้เอาไปแบ่งกันนะเอาไปแบ่งกันให้ทั่วถึงนะ
จ้าข้าวอ่ะ
โอ้
ข้าวเราไม่ได้ไม่ไม่ไม่มีเลย
บ้านอยู่สี่ครอบครัวอันนี้เงินส่วนตัวผมผมให้เท่าที่ได้เนาะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
เดี๋ยวแบ่งไปช่วยคนอื่นอีก อืมเดี๋ยวแปดเก้าสิบ
ข้าวก็มีจะจะกินแล้ว
เดี๋ยว อันนี้เอาเอาไปพันหนึ่งเนาะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นเอาไปเลยกล่องหนึ่งเดี๋ยวยายเอาไปกล่องหนึ่ง
ขอบคุณมากค่ะพี่ ข้าวค่ะข้าวไม่มีนะคะ
จ้า
ข้าวมันไม่มีอะยาย
ต้องไปซื้อเอาก่อนเนาะ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ แล้วทำไงคะข้าวไม่มีกระปุก ข้าวไม่มีกินนะคะ
ไม่มีเหรอ
จ้า
อ่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่นี่แหละ
เดี๋ยวครับ
อยู่นี่เนาะ
จ้า
อ่าเดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวมาให้
ไม่มีกินนะคะ
อ่าเดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยว
เดี๋ยวเอามาให้รอก่อน
อ่าเดี๋ยวมาให้พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้
จ้า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้
พรุ่งนี้เหรอจ้า
อ่า
ค่ะ
ครับ ตอนนี้เราต้องรีบ กลับไปให้ถึงที่ตั้งของเรานะครับ คือที่วัดไผ่ล้อมนครปฐมนะครับ เมื่อกี้เรามาที่ ปากคลองตลาดนะครับ ตรงราชพฤกษ์นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมรู้สึก จะเป็นลมนะครับ แล้วก็หิวมาก หิวทั้งข้าวหิวทั้งน้ำนะครับ แต่ว่ายังไม่กล้าเปิดแมส กินอะไรนะครับ เพราะว่ากลัว กลัวจะ มีเชื้อปนเปื้อนมานะ เราต้องอดทนนะครับ แล้วก็รีบ ไปให้ถึงวัดให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้ ถอดชุดแล้วก็อาบน้ำนะครับ ก่อนที่เราจะเอาอะไรเข้าปากนะครับ
ด้วยเนื้อนาบุญ หลวงพ่อพูนช่วยดล คงเป็นเหตุผลที่พาหัวใจมาถึงที่นี่ มาขอเมตตา อำนาจบุญญาบารมี ว่าหลวงพ่อช่วย